นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สรณคัมมนังนิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
พรหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กะตัญชลี อธิวรัง อายาจถะ สันติทะสัตตา ปรัชฌคชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะชัง
ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล พชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ บัดนี้จักรับพระราชทานถวายวิสัชนา พระธรรมเทศนาในชีวิตกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี ถ้ารับพระราชทานถวายวิสัชนาไป มิได้ต้องตามโวหาร อรรถาธิบายในพระธรรมเทศนา ณ บทใดบทหนึ่งก็ดี ขอเดชะพระเมตตาคุณ พระกรุณาคุณ และพระขันติคุณ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานอภัย แก่อาตมะผู้มีสติปัญญาน้อย ขอถวายพระพร นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ รูปัง ชีรติมัจจานัง นามะโคตัง นะชีรตีติ บัดนี้จักรับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนาในชีวิตกถา ฉลองพระเดชพระคุณประดับพระปัญญาบารมี อนุโมทนาพระราชกุศลทักษิณานุปทานกิจ ที่สมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ บำเพ็ญพระราชกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในอภิลักขิตสมัย 200 ปี นับแต่ทรงผนวช ตั้งแต่พุทธศักราช 2367 ถึง 2567 คณะสงฆ์สัตบุรุษทายกทายิกา โดยมีพระเดชพระคุณพระพรหมวัชราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นประธาน มีฉันทานุมัติและฉันทาคติ จัดพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลครั้งนี้ เพื่อน้อมรำลึกบูชาสักการะอุทิศพระราชกุศล ตลอดทั้งเป็นการเฉลิมพระเกียรติและประกาศพระเกียรติคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในอภิรักขิตสมัย 200 ปี นับแต่ทรงผนวช พระองค์นั้น ทั้งนี้ก็ด้วยพระองค์ทรงยิ่งด้วยพระปรีชาสามารถ กอบด้วยพระอัจฉริยภาพ ได้ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจน้อยใหญ่ อันเป็นหิตานุหิตประโยชน์แก่ประเทศชาติ พระศาสนา และพระมหากษัตริย์ และวันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2547 ที่ผ่านมา องค์กรยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ดังที่พุทธสุภาษิตที่ได้ยกไว้เป็นเบื้องต้นว่า รูปัง ชีรติมัจจานัง นามะโคตตังนะชีรติ แปลว่ารูปร่างกลางตัวแตกสลายไป สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือความดี คำว่ารูปังก็หมายถึงรูปร่างกลางตัวร่างกายของเรา คำว่านามโคตตังก็หมายถึงชื่อตระกูลวงศ์ เอาง่ายๆก็คือความดีที่ติดตัวเราไป แม้นเมื่อรูปร่างกลางตัวของเราแตกสลายไป สิ่งที่งดงามที่สุดที่โลกจะจรรโลงเอาไว้ นั่นก็คือความดี ดังเช่นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นตัวอย่างบุคคลในพุทธสุภาษิตที่ได้ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้น พระองค์เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 43 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี ประสูติเมื่อวันพฤหัสที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 ขึ้น 14 ค่ำ ได้ทรงรับพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามกุฎสมมุติเทววงศ์ พงศ์อิศวรกษัตริย์วรขัตติยราชกุมาร ทรงตั้งอยู่ในฐานะที่สมเด็จพระบรมชนกนาถจะทรงเลือกเป็นรัชทายาทพระองค์หนึ่ง ได้ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุพุทธศักราช 2367 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระสังฆราชดอนวัดมหาธาตุเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ฉายาว่าวชิรญาโณ แปลว่าผู้มีความรู้ประดุจเพชร ภายหลังได้ศึกษารอบรู้จนแตกฉาน ทั้งฝ่ายปริยัติหรือคันธธุระ และฝ่ายปฏิบัติหรือวิปัสสนาธุระ เป็นเหตุให้ตัดสินพระทัยทำดันฮีกรรม กล่าวง่ายๆก็คือบวชซ้ำอีก 6 ครั้งนั่นเอง หลังจากพระองค์ได้กระทำอุปัชฌายวัตร 3 วัน ณ วัดมหาธาตุ จึงได้กราบลาไปจำพรรษาเรียนกรรมฐาน อันเป็นฝ่ายวิปัสสนาธุระกับพระอาจารย์ ณ วัดราชาธิวาส หรือวัดสมราย จนสิ้นภูมิความรู้อาจารย์ ครั้นสอบถามข้อสงสัยให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไป ก็ได้คำตอบเพียงว่า อาจารย์รุ่นก่อนๆสอนมาอย่างนี้ พาดำเนินมาแบบนี้ นับว่าเป็นอาจิณณกัปปปฏิปทา อันจะเป็นเหตุให้พระศาสนาจักอันตรธานไป ไม่ครบ 5,000 ปีพระพรรษา เช่นนั้นจึงได้กราบลาพระอาจารย์เพื่อมาศึกษาด้านคันธธุระณวัดมหาธาตุ เล่าเรียนจนแตกฉานสิ้นภูมิความรู้พระอาจารย์สอน เรื่องนี้ความทราบถึงพระเนตรพระกรรณในหลวงรัชกาลที่ 3 จึงได้นิมนต์ให้เข้าสอบแปลพระปริยัติธรรมปากเปล่า มีเหตุบางประการจึงไม่แปลพระปริยัติธรรมต่อ พระองค์จึงได้เพียงเปรียญธรรม 5 ประโยค ภายหลังในหลวงรัชกาลที่ 3 ได้พระราชทานพัดยศสำหรับเปรียญธรรมเอก 9 ประโยค ให้ทรงถือเป็นสมณศักดิ์ต่อมา จะได้เห็นจากความเป็นอัจฉริยภาพทางภาษาบาลี ที่ทรงพระราชดำรัสพระราชนิพนธ์เป็นมคธภาษา ก่อนที่จะสวรรคต ทรงมอบให้พระยาศรีสุนทรโวหารฟัก นำมาอ่านในที่ประชุมสงฆ์ ณ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม นับว่าเป็นร้อยแก้วและร้อยกรองอันสละสลวย กะทัดรัดได้ใจความ กินความหมาย จะขออนุญาตนำมากล่าวไว้ในที่นี้เป็นบางส่วนที่สำคัญมีใจความว่า นัตเถตังโลกัสมิง ยังอุปาทิยมานังอนวัชชังอัสสะ สิ่งใดที่สัตว์โลกยึดถือมั่นอยู่ สิ่งนั้นจะพึงเป็นของไม่มีโทษไม่มีเลย อาตุรัสมิมปิเมกาเย จิตตังนะเหสตาตุรัง เอวังสิกขามิบุทธัสสะ สาสนาคติงกรัง เมื่อกายของข้าพเจ้ากระสับกระส่ายอยู่ จิตของข้าพเจ้าจะไม่กระสับกระส่าย ข้าพเจ้ามาทำความเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาอยู่ ด้วยประการฉะนี้ นับตั้งแต่พระองค์ท่านได้ผนวชอยู่ในสมณเพศ ระหว่างพุทธศักราช 2367 ถึง 2394 รวมเป็นระยะเวลา 27 ปี นับได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้อุปสมบทมายาวนานที่สุด ได้ศึกษาทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระได้อย่างแตกฉาน จนยากนักที่จะหาคำมาเปรียบเปรยยกย่อง จนเป็นที่เกรงขามครั่นครามของบรรดาเหล่าพระราชาคณะ พระมหาเถระทั้งหลาย เป็นประหนึ่งธรรมเนียมว่าใครจะถวายพระธรรมเทศนาแด่ในหลวงรัชกาลที่ 4 จะต้องไปซักซ้อมเทศนาถวายสมเด็จพระสังฆราชสา วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามเป็นเบื้องต้นเสียก่อน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือพระปิยมหาราช เป็นผู้มีพระคุณอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง เช่นทรงเลิกทาสในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2448 เป็นต้น และเป็นที่เกรงขามในพระบารมีของพระองค์ในนานาประเทศ และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นผู้มีพระคุณอเนกอนันต์ต่อบ้านเมืองและพระพุทธศาสนา พระราชนิพนธ์หนังสือนักธรรมตรี นักธรรมโท นักธรรมเอก บาลีสนามหลวง ตั้งแต่ประโยค 1-2 ถึงเปรียญธรรม 9 ประโยคเป็นต้น จนได้รับการยกย่องจากองค์กรยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก ในปีพุทธศักราช 2564 ทั้งสองพระองค์นับว่าเป็นพระราชโอรสอนุชาตบุตร ทรงเป็นจอมปราชญ์เจริญรอยตามพระราชบิดา คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สรุปได้ว่าพระองค์ทรงครองราชสมบัติได้ 18 ปีก็สวรรคต เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2411 เมื่อพระชนมายุได้ 65 พรรษา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงดำเนินสัมมาปฏิปทาเป็นตัวอย่างในการสร้างคุณงามความดี ทำชีวิตให้มีคุณค่า ดังเช่นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ได้กล่าวไว้ในกฤษณาสอนน้องคำฉันว่า พฤษภกาสรอีกกุญชรอันบทปง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมรายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ซึ่งตรงกับอรรถาธิบายความหมายพุทธสุภาษิตที่ได้ภาษิตลิขิตไว้เป็นเบื้องต้นว่า รูปังชีรติมัจจานัง นามะโคตังนะชีรติ รูปร่างกลางตัวแตกสลายไป สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือความดี เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังมีพระชนมายุอยู่ ได้บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งอยู่ในสัมมาปฏิบัติทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่สมัยยังครองธรรม คือครองสมณเพศ จนกระทั่งขึ้นครองราชย์ นับได้ว่าได้บำเพ็ญบุญบารมีมาเสมอต้นเสมอปลาย ข้อที่ 1 ถ้าว่าโดยย่อแล้ว พระองค์ทรงวางระเบียบอักขระการออกเสียงอักษรภาษาบาลีตามหลักสากลนิยม คือตามหลักของอินเดีย สีหลพม่า และอักษรโรมัน โดยทรงถือหลักการออกเสียงให้ถูกฐานกรแห่งอักขระตามหลักไวยากรณ์ เข้ากันได้กับนานาชาติให้เป็นสากล เช่น ทอทหารออกเสียงเป็นดอเด็ก พอพานออกเสียงเป็นบอใบไม้ เป็นต้น เป็นเหตุให้ออกเสียงมคธภาษาได้ไพเราะยิ่งขึ้น เช่น บุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เป็นต้น ข้อที่ 2 พระองค์ทรงนิพนธ์หลักพระศาสนาทางภาษาบาลีไว้เป็นอันมาก เช่นบททำวัตรเช้าเย็น นโมการถคาถา ติรัตนปนามคาถา โมกขุปายคาถา โอวาทปาติโมกขปาฐะ ตำนานพระแก้วมรกต พระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์โดยสังเขปเป็นต้น นับได้ว่าเป็นปราชญ์ทางภาษาบาลีอย่างยิ่ง ที่ในหลวงรัชกาลที่ 3 ยกย่องไว้เป็นเปรียญธรรม 9 ประโยค ข้อที่ 3 พระองค์ทรงบำรุงพระพุทธศาสนาในด้านต่างๆ อีกมาก เช่น ทรงบูรณะพระอารามต่างๆ อันมีวัดบูรณสิริมาตยาราม วัดเขมาภิรตาราม วัดสัมพันธวงศาราม เป็นต้น และทรงสร้างวัด 5 วัด คือวัดบรมนิวาส วัดโสมนัสวิหาร วัดมกุฏกษัตริยาราม วัดปทุมวนาราม และวัดราชบดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ซึ่งวัดนี้นับว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 4 4. พระองค์ทรงวางหลักการปฏิบัติวินัยของคณะธรรมยุตให้ถือหนักไปในทางเคร่งครัด เป็นที่น่าประสาทศรัทธาเลื่อมใสของหมู่พหูชนเป็นอันมาก จนเกิดมีสายพระกรรมฐานปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อยืนยันคำว่าเราชนผู้ที่ยังปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์ 8 อยู่ตราบใด ตราบนั้นโลกของเราก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ เช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นปฐมาจารย์กรรมฐานฝ่ายอรัญญวาสี เป็นต้น พุทธศักราช 2376 พระองค์ได้ทรงก่อตั้งคณะธรรมยุติกนิกาย นับว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดุจดังพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระนำพาหมู่คณะสงฆ์สังคายนาพระธรรมวินัยครั้งที่ 3 ยังพระศาสนาให้เจริญวัฒนาถาวรสืบมาจนถึงปัจจุบัน สาเหตุมาจากครั้นพระองค์ได้ทรงผนวชจำเนียรกาลต่อมาได้ศึกษาทั้งคันถธุระและวิปัสสนาธุระได้รู้ได้ทันทีว่าการประพฤติปฏิบัติในสมัยนั้นของพระสงฆ์องค์สามเณรพากันหย่อนยานมากเมื่อพระองค์ได้ย้ายมาจากวัดราชาธิวาสพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงโปรดให้เลื่อนสมณศักดิ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขึ้นเสมอเจ้าคณะรองแล้วเชิญเสด็จมาครองวัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อปีวอกพุทธศักราช 2379 พระชันษาได้ 32 ปี ทรงผนวชได้ 12 พรรษา พระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติเข้มงวดกวดขันเป็นตัวอย่างได้เต็มที่ไม่เหมือนตอนที่ประทับจำพรรษาอยู่วัดราชาธิวาสอาศัยท่านเจ้าอาวาสอยู่จักทำอะไรปฏิบัติให้ถูกต้องอย่างไรพอผิดแปลกแหวกแนวไปกว่าหมู่คณะสงฆ์อื่นก็ทำให้หวั่นใจอยู่พอสมควรพอย้ายมาครองวัดบวรนิเวศวิหารได้มาเป็นประมุขหัวหน้าเลยเป็นโอกาสได้ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมได้เต็มที่ยังได้นำพาหมู่พระสงฆ์ในพระอารามและนอกพระอารามได้มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์และฆราวาสผู้มีความเลื่อมใสในข้อวัดปฏิบัติของพระองค์ท่าน เป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้น ยิ่งได้สนทนาธรรมาสากัจฉาถึงข้อวัดปฏิบัติกับพระสุเมธมุนีวัดบวรมงคลยิ่งทำให้พระองค์ท่านมั่นใจในข้อวัดปฏิบัติที่ได้ดำเนินมาใกล้เคียงกันกับในสมัยพุทธกาลอยู่มาวันหนึ่งช่วงเวลากลางวันเสด็จเข้าไปบรรทมอยู่ในพระอุโบสถวัดมหาธาตุทรงตั้งสัจจะกิริยาธิฐานบูชาแก่ศาสนารุกขเทพยดาด้วยธูปเทียนมาลาทั้งสี่ทิศแปดทิศว่า ข้าพเจ้านี้อุทิศต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าออกบวชด้วยความเลื่อมใสศรัทธามิได้เพ่งต่ออามิสสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีลาภยศสรรเสริญเป็นต้นถ้าวงบรรพชาอุปสมบทที่หนึ่งมาแต่พระสุคตทศพลยังมีเหลืออยู่ณประเทศใดทิศใด ขอให้ได้ประสบหรือได้ยินข่าวได้ใน3 วัน 7 วันถ้าไม่เป็นดังนั้นข้าพเจ้าก็จะเข้าใจว่าศาสนวงศ์นั้นสิ้นแล้วก็จะสึกเป็นฆราวาสไปรักษาศีลแปดศีลห้าตามสมควร ครั้นล่วงไป 2-3 วันได้พบพานพระเถระรามัญรูปหนึ่งได้สนทนากันก็ได้ทราบทันทีว่าท่านเป็นผู้ฉลาดในพระวินัยพระพุทธวจนะชำนาญอักขระรุจานวิธีพระองค์ท่านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาเพิ่มพูนโสมนัสเป็นอย่างยิ่งได้กำลังใจว่าพระศาสนวงศ์ของพระสมณโคดมจักเรืองรองเจริญวัฒนาถาวรต่อไปจนถึง 5,000 ปีพระพรรษา จึงได้ทรงตั้งธรรมยุติกานิกายขึ้นมานับได้ว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งตนไว้ชอบในสัมมาปฏิบัติก่อนค่อยสอนผู้อื่นในภายหลังเรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิประการหนึ่ง ได้ทรงเล่าเรียนศึกษาทั้งฝ่ายคันถธุระและวิปัสสนาธุระจนเข้าใจแตกฉาน เรียกว่าพหูสุตธโรประการหนึ่ง และทรงประพฤติปฏิบัติเห็นแจ้งด้วยตน เรียกว่าทิฏฐิยาสุปฏิวิทาประการหนึ่ง พระองค์ท่านทรงตั้งอยู่ในคุณธรรมสามประการในเบื้องต้น คราวหนึ่งในการสอบแปลพระปริยัติธรรมบาลีสนามหลวงประจำปี มีภิกษุรูปหนึ่งผู้เข้าสอบแปลพระปริยัติธรรม มีข้อความพระบาลีในธรรมบทบางตอนว่า อาสเนนิสีดิ นั่งแล้วในอาสนะ พระพุทธโฆษาจารย์ชิมไม่พูดอะไร ส่วนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทักขึ้นว่านั่งในอาสนะนั่งอย่างไร หรือจะมุดเข้าไปนั่งข้างใน น่าจะแปลว่านั่งแล้วบนอาสนะ จะเหมาะกว่าการทักท้วงเพียงเท่านี้ เป็นเหตุให้พระพุทธโฆษาจารย์ชิมไม่พอใจ พูดขึ้นมาว่า ถ้าไม่เห็นแก่พระเจ้าแผ่นดินแล้ว จะไม่มาให้เมื่อยหัวแม่เท้า ความทราบถึงรัชกาลที่ 3 จึงได้ทรงงดกิจนิมนต์ทุกอย่างของท่านที่เกี่ยวข้องในพระราชวัง พอในปีพุทธศักราช 2394 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเสวยราชย์ ด้วยความที่มีชนักติดหลัง พระพุทธโฆษาจารย์ชิมไม่รีรอรีบเผ่นหนี กลัวพระราชภัยตกต้องตัวท่านเอง แต่ก็หนีไปไม่พ้น เพราะในหลวงรัชกาลที่ 4 ทรงให้คนออกตามหาให้มาเฝ้า เมื่อในหลวงรัชกาลที่ 4 ได้เห็นหน้าพระพุทธโฆษาจารย์ชิม ไม่เพียงแต่ไม่ถือโทษโกรธเคืองต่อท่าน แถมยังยกย่องท่านว่าชำนาญพระปริยัติธรรม ให้เลื่อนฐานันดรขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ชิม ตำแหน่งเจ้าคณะหนกลาง มาครองวัดมหาธาตุ ความข้อนี้ทำให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งมั่นในธรรมสองประการ คือเมตตาวิหารธรรม มีเมตตาเป็นที่ตั้ง และอโคทะ การไม่โกรธตอบ อันเป็นธรรมในทศพิธราชธรรม กล่าวได้ว่าพระองค์ทรงถือธรรมความถูกต้องเป็นใหญ่กว่าสิ่งอื่น ไม่เอาอารมณ์โกรธ ไม่พอใจเป็นที่ตั้ง จึงสมดังพุทธสุภาษิตที่ได้ลิขิตยกไว้เป็นเบื้องต้นว่า รูปัง ชีรติ มัจจานัง นามะโคตตัง นะชีรติ แปลว่ารูปร่างกลางตัวแตกสลายไป สิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือความดีทุกประการ อิมินากตบุญเยนะ ด้วยอานุภาพแห่งกุศลบุญญาราศี ทักษิณานุปทานกิจที่สมเด็จพระบรมบพิตร พระราชสมภารพระองค์ สมเด็จพระปรเมนทรธรรมิกราชาธิราชเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์ในวาระนี้ ขอจงสำเร็จเป็นกุศลวิบากอิฏฐวิบูลย์มนูญผลอันโอฬาร แด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมตามพระราชอุทิศตามคตินิยมทุกประการ รับพระราชทานถวายวิสัชนาพระธรรมเทศนาในชีวิตกถา ฉลองพระเดชพระคุณ ประดับพระปัญญาบารมี ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ขอถวายพระพร ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุยหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง